สวัสดี คิดถึงเธอจัง ช่วงนี้เราแทบไม่ได้เจอกันเลยนะ เธอยังสบายดีอยู่ใช่ไหม ล่าสุดเราเห็นรูปเธอในเน็ต เธอสวยขึ้นกว่าที่เจอคราวก่อนเยอะเลยนะ ถ้าได้เจอกันอีกที สิ่งแรกที่เราจะทำ คือกอดเธอให้แน่นๆ นั่งมอง นั่งฟังเสียงของเธอไปเรื่อยๆ ใช้เวลากับเธอให้นานที่สุด อ้อ ฝากทักทายพี่ๆแถวบ้านเธอด้วย ป้าต้อยมือผัด พี่นัทมือชง เฮียพงมือเปื้อน คิดถึงทุกคนเลย สุดท้ายละ เราอยากบอกเธอว่า ดูแลตัวเองดีๆนะ เราสัญญาว่าจะกลับไปหาเธออีกครั้ง รักเธอนะเมืองไทย
ห่วงใยเมืองไทย ก้าวไปด้วยกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย